The same, 240 lira.
ตุรกีก็มีเจ้าโลกนะ จะดีดหรืออารมณ์ดีไหม ตอนนี้อยู่ที่จุดพักรถนะครับ จะพาไปข้างในนะครับ ที่เนี่ยเด่นเรื่องฝิ่นนะครับ แล้วก็น้ำผึ้งเข้าไป ดูครับ
Herbs inside, natural, and mixing with sugar, honey, honey. Like a natural Viagra.
ว้าว
In the old days, that's what people were using.
Natural Viagra ครับ มีสมุนไพรต่างๆ นานาอยู่ในนี้นะ โอ้โห
เขามีให้ลองด้วย
นะลองเลยนะ
Yeah, you can try.
Can you open?
โอ้มันผสมแบบหลายอย่าง มีน้ำผึ้งเลยนะเนี่ยอ๋อลองแล้วครับ
Nasıl deniyor ona?
Natural Viagra จากธรรมชาตินะ ไม่มีสารเคมี
Bak.
กลิ่นเป็นไงบ้างเนี่ย
ยังไม่รู้เลย อ๋อ เป็นแบบกลิ่นสมุนไพรผสมผสมกัน
Yes.
Flowers for the smell.
Yes.
อืม อืม กลิ่นสมุนไพรแบบผสมผสมอะมีออกเครื่องเทศหน่อยๆ หวานน้ำผึ้งอะไรผมว่า อืม
Tamam, onu da ayarlarım şimdi abi. Kalem şurada zaten aklımda.
นึกถึงยาลมบ้านเราเหมือนกันนะ แต่มันอ่อนๆ
We have another
แล้วคืนนี้ผมจะอย่างนี้ไหมเนี่ย เจ้าโลกทุกคน
The same, 240 lira.
ตุรกีก็มีเจ้าโลกนะ อยากรู้เท่าไหร่เนี่ย
Var.
อันนี้ราคา200เท่าไหร่นะ200
230
230
ค่ะ
นี่นะกินแล้วจัดนี่ เจ้าโลก
กินแล้วก็จะเป็นเจ้าโลกครับ <laughs>
This one, yeah.
เราจะดีดหรืออารมณ์ดีไหม ลองดม
ไหนเล็กลองดิเล็กปวดตรงไหนมั่งเนี่ยปวดคอปวดอะไรไหม
ปวดคอ ปวดคอเลยเนี่ย
ปวดคอใช่ไหม
Yes.
ไม่กลิ่นแบบกลิ่นเหมือนแบบทุ่งหญ้าอะไรเงี้ย
เออคือแบบกลิ่นแบบนี้
ทุ่งหญ้าแห้งแห้ง
กลิ่นแบบกลิ่น natural เลยอ่ะเออ
อโรมาดีอโรมาดีเออธรรมชาติดี
ค่ะอ่าฮะธรรมชาติ
อืม
เออแต่เชื่อนะว่าให้หลับสบายเนี่ยน่าจะเชื่ออยู่
เออน่าจะหลับสบาย
เออน่าจะหลับสบายเขาบอกว่าผสมน้ำตอนกลางคืนค่ะ
ใช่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 
ผสมน้ำ drop หนึ่งแล้วก็คนๆแล้วก็ดื่มก่อนนอนแล้วจะทำให้หลับสบายอะไรเงี้ยค่ะ
หอมมาก
How much per one this one?
This one, 240 lira.
อ๋อ210 ลีลา
Here.
240
Yeah.
อ่าฮะ
240
Yes, one box 200
240 ลีลา
ลีลา
อ่าฮะ อ่าอ่าฮะอืม
lira, yes.
One try โอเค
First,
เอ้ยพอ
empty the glass. And this is about one glass water, like that.
ลองดูกันเลยนะ จะหลับ
อือฮึ
Enough.
ไม่หลับ
And this is,
Four drop
yeah, for example, never mind if you put the 5 drops, no, just,
10 drop โอเค
โอ้
no, 10 drops more, but 4, 5, yeah.
สักห้า
enough
Look, 1, 2, 3, 4, 5.
หยดห้าหยด
Enough.
พอละ
พอแล้ว
เดี๋ยวจะ หลับนานไป
And then you can mixable some.
อือฮึ
ช่วยให้หลับดีว่าอย่างนั้น
อื
This is
อ่ะ ลองกันเลย
คืนนี้จะได้หลับ
ไม่มีกลิ่นเลย
กลิ่นธรรมชาติ
กลิ่นธรรมชาติมาก
นี่ดมนี่
Eriyor.
ไม่มีเลยอ่ะ
เอามา
อ่ะใครใครจะลองคะ อ่ะ
มามามา
Who is want to try? Yeah.
ถ้าขึ้นรถแล้วหลับอ่ะใช่เลย
คือพรุ่งนี้จะได้
Yeah.
ก็หลับอยู่แล้วปะแต่ว่าไม่หลับเลยนะเมื่อกี้
My friend is
ทำงานงานเข้าตลอด
All is natural, yeah. No chemical. It's just oil, pure oil.
กลิ่นเป็นไงบ้าง
And you can feeling.
ไม่มีกลิ่นเลย
เออ
กินน้ำเปล่า
กินน้ำเปล่าปกติ
กลิ่นไม่มีเลยนะ มันเป็นธรรมชาติ
No, at this moment, about today you can feeling your body is relaxed.
อ๋อ relax จะทำให้สบายตัว
One more, one more for me.
No, okay. Why not? Okay.
เนี่ยครับ ถ้ามาหลายคนนะ หลายคนซื้อหลาย ๆ ขวดนะครับ หลาย ๆ อย่างเนี่ยต่อได้นะ นี่รวมกลุ่มกันต่ออยู่ ต่อราคาอยู่ฮะโอ้
Oh yeah, one bag is fine.
มีแถมด้วยแถมมูลค่าอันนี้คือ แถม 240 เลยนะ เออ อ๋อ เขาไม่ลดแต่เขาแถมนะ
171 171.5
Bye.
Bye bye.
Bye bye from the dinar. Have a nice day. Have a nice travel all to Turkey. All Turkey.